สวัสดีครับ วันนี้ Cockpit jpt สาขา Big C และสาขา Bypass ปากช่องนะครับ จะมารีวิวยาง อีโคเปีย ep หนึ่งห้าศูนย์ ยาง อีโคเปีย ep หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยนะครับ เป็นยางในตระกูลตัวประหยัดน้ำมันนะครับ และเป็นยางที่เป็นตัวติดรถยนต์นะครับ มาจากโรงงานผู้ผลิตรถยนต์ อธิบายลักษณะของยาง อีโคเปีย ก็คือเป็นยางที่เน้นเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับ เน้นการใช้งานในรูปแบบการใช้งานทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้เน้นการใช้งานด้านใดเป็นพิเศษ พูดง่ายๆว่า เอ่อ เหมือนจะเป็นกลางๆนะครับ ใช้งานได้ทั่วๆไปนะครับ เกาะถนนปานกลางไม่แย่แล้วก็ไม่ได้ดีมากนะครับ ตัวมายางก็จะไม่ได้เน้นแบบนุ่มเงียบนะครับ เหมือนตัว ที ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็ไม่ได้แบบ เอ่อ เกาะถนนหรือเบรกมั่นใจเหมือนตัว อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ลายดอกยางเนี่ยจะเป็นแบบสามร่องรีดน้ำนะครับ ดอกยางเนี่ยจะเน้นความเรียบง่ายนะครับ เสียงไม่ดัง ตัวนี้สามารถจะสลับยางได้นะครับ เอ่อ กลับด้านสลับยางได้เลย ได้ทุกๆด้านนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมากล่าวถึงข้อดีข้อเสียกันในตามแบบรีวิวของเรานะครับ ข้อดีนะครับ ข้อแรก ใช้งานได้ทุกรูปแบบนะครับ เรียกว่ากลางๆนะฮะ ข้อที่สองก็คือสลับยางนะครับได้นะครับ ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายสลับกับในออกนอกนอกออกในได้นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นเรื่องราคานะครับ ข้อสาม ราคาเนี่ยค่อนข้างน่ารักนะครับ ประหยัดนะฮะ ในตัวที่เป็นแบรนด์ Bridgestone นะครับ ต่อไปข้อที่สี่นะฮะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อีโคเปียเนี่ยมันก็จะประหยัดน้ำมันนะฮะ อย่างที่ทุกๆคนทราบกันว่าอีโคเปียเนี่ยจะเน้นในเรื่องการประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมนะฮะ มาต่อมาเรามาดูข้อเสียนะครับ ข้อเสียข้อแรกก็คือหนึ่งเนี่ย ข้อแรกข้อหนึ่งเนี่ยคือไม่ได้เด่นด้านใดเลยนะครับ ก็คือแบบใช้งานได้กลางๆ ไม่ได้มีลักษณะพิเศษเฉพาะอะไรนะครับ ข้อต่อมาคือข้อสองที่ที่ผมมองว่าเป็นข้อเสียเนี่ยก็คือลายเนี่ยมันไม่ได้สวยนะครับ ไม่ได้แบบสปอร์ตเร้าใจสวยอะไรเงี้ย มองไปก็ธรรมดานะครับ แล้วส่วนที่สามนะครับ ก็คือขนาดที่มีให้เลือกไม่มากนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ยางตัวเนี้ย เอ่อจะเป็นยางติดรถนะฮะ เป็นขนาดยางติดรถทั่วๆไปนะครับ มาต่อมาก็จะมาดูขนาดยางที่มีนะครับ เริ่มต้นก็จะเป็นขอบ สิบสาม นิ้วนะฮะ หนึ่งเจ็ดห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบสาม แล้วก็มีขอบ สิบสี่ นิ้ว สิบห้า นิ้ว สิบหก นิ้วนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วอย่างเมื่อกี้นะครับ ว่าส่วนใหญ่ยางจะเป็นยางติดรถยนต์นะฮะ มาจากโรงงานผู้ผลิตว่าง่ายๆก็คือเป็นไซส์ standard โอ อี นะฮะ มันก็จะไม่ได้มีไซส์หลากหลายมากนะครับ ลักษณะของรถหรือบุคลิกผู้ที่เหมาะสมเกี่ยวกับ ที่จะใช้ยางตัว อี พี หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถยนต์นั่งบุคคลทั่วไปขนาดเล็กนะครับ Honda Jazz City Yaris Mazda สอง Nissan March นะครับ Honda Civic Yaris Nissan Almera Mazda สาม พวกนี้นะครับ ก็สรุปง่ายๆนะครับ เป็นยางรถยนต์ประเภทเหมาะสำหรับคนที่ใช้งานวิ่งเนี่ยไม่ได้ไกลมากนะครับ ใช้งานในแต่ละวันเนี่ยไม่ได้เยอะ ไม่ได้เน้นเรื่องการวิ่งในความเร็วสูง แต่ให้ความสนใจเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับ รักโลก แล้วก็ลักษณะการใช้งานแบบคุ้มค่า สรุปนะครับ ใช้ง่ายไม่ต้องคิดมาก ใช้ได้ทั่วๆไปนะครับ ประหยัดสุดในตัว Bridgestone ก็คลิปนี้อย่าลืมนะครับ จบแล้วกดไลค์ได้นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา มีคำถามอะไรนะครับ ฝากไว้ในคอมเมนต์นะครับ พวกเราจะพยายามตอบให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปของเราได้นะครับ สวัสดีครับ